แม่งมาซ้ายรอบนี้แม่งมาซ้าย
โอ้โหอย่างสวย
ไป ยิงแบบประหยัดกระสุน
โอ้ยเหี้ยวิกเด้งน่าเกลียดชิบหาย
โอ้โห ทางขึ้นบ้านมันอะ
ยิงวิกเด้ง
พี่เดี๋ยวผมส่งลิงก์ stream ไลฟ์สดให้เอาไหม
ไลท์เหรอ
ใช่ครับ
วิกจะไลฟ์ใช่ไหม
พี่เดี๋ยวผมส่งลิงก์ เสียงเกม
เอาแค่ได้ยินเสียงดินน่ะเสียงคนอื่นไม่ต้อง
เออ แดงปะเนี่ย พี่ว่าแดงปะ
อุ้ย
เจอทีมเว้ยเจอทีมเว้ย
สามตัวพี่
ที่วางบนที่วางตาย
ไม่ใช่แล้วมั้งไอ้ป้องแป้งเหี้ยอะไรเนี่ย
พี่มันมา
เฮ้ย ตัดตัวหนึ่งอะห้องนอนสี
ครับพี่
เดี๋ยวพี่รีเกมแป๊บแม่งกระตุกจัดเลยมันกระตุกอะไรก็ไม่รู้อะ
โอ้โห ไอ้ฟ้องเนี่ย
เหมือนกันพี่
ตัดตัวหนึ่งอะก็ไม่ได้เปิดหนังเปิดเพลง
ไอ้ฟ้องสามหัวห้องเหรอ ครับพี่หัวห้องว่ะพี่ตัวอ้วนอะ
แม่งกระตุกจัดเลยมันกระตุกอะไร
ทีมมันเนี่ย
ที่มันบอกว่าไรอะไอ้มันจะโปรเหรอ
ก็ไม่รู้อะ อ๋อไอ้อ้วนเนี่ยนะที่เล่นสไนอ่ะ
ฟ้องเนี่ย
ตัดตัวหนึ่งอะ
ไอ้ฟ้องสามหัวห้องเหรอ หัวห้องว่ะพี่ตัวอ้วน
มันกระตุกจัดเลยมันกระตุกอะไรก็ไม่รู้
บอกว่าไรอ่ะไอ้มันจะโปรเหรอ
อ๋อไอ้อ้วนเนี่ยนะที่เล่นสไนอ่ะ
ฟ้องเนี่ย
ตัดตัวหนึ่งอะ
ไอ้ฟ้องสามหัวห้องเหรอ
ตัดตัวหนึ่งอะ
ไอ้ฟ้องสามหัวห้องเหรอ หัวห้อง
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 ตัดตัวหนึ่งอะ
ไอ้ฟ้อง